พี่ชี่อย่างงับน้องอย่างนั้นครับ น้องเจ็บหรือเปล่า หยุมคอน้อง ดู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 งับปากงับคองับหัว รักกันแหละนานาใช่ไหม รักน้องใช่ไหมลูก อ่ะทำไมน้องนี่น้องนิ่งอ่ะ ปกติอินไม่ใช่เด็กแบบนี้อิสู้ ไม่แต่ว่าพี่ชี่อ่ะเขางับแหลบหยอกอ่ะ งับไม่เจ็บอ่ะ งับมือแม่บ่อยๆ งับหยอก แต่นี่เริ่มแรงละ เริ่มแรงละ <laughs> ถ้าเริ่มแรงน้องก็สู้ต่อ สู้กลับ หมั่นเคี้ยวน้องเหรอลูก หืม อย่าทำน้องแรงครับ พี่ชี่ เบาๆครับลูก เล่นกับน้องดีๆ ริชชี่ ริชชี่ ชี่เอ้ย เอากรงเลื่อนแล้วลูก หนู กัดเขาแล้วก็เลียให้เขา อ๋อ เขามีไอ้นี่ เศษ เล็บวัว เอาให้แทะ เหลือเศษอยู่ประมาณนิ้วโป้ง นิ้วโป้งหนึ่ง อ๋อ ลูอิสนี่ มีหน้าอะไรจะแย่งของน้องเหรอลูก ให้น้องซะ วันนี้มันเกิดน้องนะ ให้น้องซะ อันนู้นน่ะ ชิ้นเบ้อเร่ออะไรอยู่ตรงนู้น ริเช่ ริเช่ หนูไปเอาตรงนั้น นั่นนะ ดูดิ ชิ้นใหญ่อยู่นั่น ไม่สน ต้องห้ำหั่นกัน หนูนี่นะ ทั้งคู่เลย นู่นนู่นนู่น พี่ชี่ไปเอาอันใหญ่ลูก พี่ชี่ ริเช่ ริชี่ไปเอาอันใหญ่ลูก ริเช่ ชี่ครับ ริเช่ ริเช่ <coughs> ชี่ครับ ชี่ ลูกอย่าทำน้อง ดูดีๆนะ ชี่ทำน้องใช่ไหม แต่น้องนี่งับหูพี่อยู่นะ เออ ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ แม่หลงกลหลายรอบแล้ว ดูริชี่ปุ๊บ ปรากฏว่าไอเสียงที่ร้องว่าเจ็บนะไม่ใช่ริชี่นะ เออ ไม่ใช่ริชี่ทำหมายถึงว่า ไป ปล่อยน้องลูก หนูออกไปยัง หนูจะออกยัง You want to go out? Say yes. เร็ว แงกดึงก่อนลูก ถ้าจะออก ออกไหม ริชี่ออกไหม ชี่ครับ ชี่ออกไหม ริชี่ ริชี่จะออกหรือเปล่า ริชี่จะออก ริชี่ต้องร้องบอกแม่ก่อน ออกไหมลูก เช่ You want to go out? Say yes. งี้ เร็ว ออกไหมพี่ชี่ ริชี่ออกเปล่า ชี่ครับ อ๋อ ชี่ไม่ออกเหรอ ชีไม่อยากออกชีอยากนอนเอาอีทงั้นอีทก็ไปนอนเหรอลูกไป นอนเล่นอีกก่อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยออกนะจ๊ะสัก9:30ค่อยออก ไปน้องไปเมื่อเช้าตื่นเช้าตี 5ยัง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  เอาอีอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย เอ็ดลูก เอาเห็นเศษขนมมัน เอ๊ะดูความพยายามของไอชี่ ดูความพยายามของริชชี่ ชี่เห็นขนม อ่ะให้พี่ชี่เห็นก่อนให้พี่ชี่ซะอีทพี่ชี่เห็นก่อนให้พี่ชี่ซะดูดู <laughs> เศษนิดนึงก็ยังเห็นเนาะอ้วนเนาะ โอเค ลูอิส bye bye ก่อนลูกริเช่ bye bye เอาไปเจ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  ชอบแย่งกันไม่รู้เป็นไร มีเยอะก็ไม่เล่น อยู่ข้างนอกเนี่ยคาบออกไปเต็มเลย คนหนึ่งคาบเข้าคนหนึ่งคาบออกสลับกันอยู่นะดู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 หยุมหัวน้อง สนุกเขาแล้วมั้งแย่งกัน เล่นกันดีๆลูกอย่าเล่นกันแรงเล่นกันอ่ะพี่เจ้ทำไมทำแบบนี้ล่ะ อ๋อไม่ได้ตั้งใจจะอันนี้น้อง จะขึ้นไปงับแย่งของน้องอ๋อแม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่นึกว่าเลทแบบ18บวก <laughs> เงา เงา เนี่ยอยู่หยุมหัวกันนานๆนะเข้าใจไหม วันเกิดอันเนี้ยวันเกิดอีทอันเนี้ยอยู่หยุมหัวกันนานๆนะจ๊ะ เอออันเดียวเนี่ยแย่งกันมันสนุกแล้วเนาะ เห็นไหมพี่ชี่เขาสูงกว่าแต่ลำตัวพอๆกันแหละ ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเดี๋ยวพาไปทำวัคซีนขวบหนึ่ง เดี๋ยวแม่เช็คก่อนว่ามีวัคซีนอะไรต้องทำ บายบายบายนะ ริเช่ริเช่บายบายนะริเช่ครับชี่ครับ ชี่ เล่นกันดีดี ขวบหนึ่งแล้ว พี่ชีขวบหนึ่งวันที่24ลุยส์ขวบหนึ่งวันนี้วันที่30 สิงหา ถ้าออกไปเล่นข้างนอกนี่ก็จะเสียงดังเขาจะไล่กัน เมื่อเช้าแม่ล้างหลังบ้านยังไม่อยากให้ปล่อยออกไป มันน่าจะยังเปียกอยู่ รอแดด ถ้าไม่แห้งนิดนึงพอออกไปถ้าเปียกปุ๊บพี่ริชี่ก็ไม่วิ่งลุยส์ก็จะนั่งอยู่ตรงระเบียง ไม่ลงไปเล่นข้างล่างเพราะมันเปียก สองคนนี้จะไม่ไปเล่นตรงเลอะๆเปียกๆ ถ้าปกตินะ แต่โดยปกติถ้าจะลงไปก็คือตอนที่แม่อาบน้ำให้ก็จะไปคลุกที่สกปรกเล่น <laughs> นั่นนั่นหยุมหัวกัน อภิจี้ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก <laughs> อภิจี้ฉลองวันเกิดเหรอ เฮ้ย เอเจ ลงน้องเดี๋ยวนี้นะ เป็นหนุ่มเหรอ ไม่เหลือไข่แล้วนะ แม่ตัดออกไปแล้ว อภิจี้ อย่าทำน้อง ฉลองวันเกิดเหรอ เอ้ย ไม่ได้นะลูกแบบนี้ เรท 18 บวก ฉลองวันเกิดน้องไม่ได้นะลูก ลิชชี่อยู่ไหน ลิชชี่อยู่ไหน อยู่นี่จ้า ไอ้เจ๊ หรือน้องเป็นไอ้นี่หรือเปล่า น้องฮีทหรือเปล่า ลุยยังไม่ได้ตอน เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ได้ทำหมันนะ ลิชชี่ทำไปแล้ว เพราะว่าตัวผู้ต้องรีบทำ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวช่วงเขาเป็นสัดเขาจะไปแบบโหยหวนแล้วก็อยากไปหาสาว แต่ลูอิสเนี่ยรอได้ แต่น่าจะเป็นช่วงเป็นสาวหรือเปล่า ต้องพาไปทำแล้ว ไม่งั้นหนุ่มๆมาเฝ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย หงายท้องหงายหลัง ไป บ๊ายบายนะลูก ดู ดู ดูความรังแกน้อง อ๋อ หยุมหัวกัน ดู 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 งับหัวน้องแล้วก็หงายหงาย เธอไม่ได้นะเธอ เธอรังแกน้องแบบนี้ไม่ได้นะ สงสารน้อง นะ กัดกันแล้วก็เลียให้กัน ก็กัดกันต่อ อ่ะ แล้วแต่เลย ไม่เต็มเต็มสักตัวหรอกลูกแม่เนี่ย บ๊ายบายนะ ไปจริงๆแล้วนะ